คลิปนี้จะพาทุกคนไปแปลงร่างเป็นพสจีนถ่ายรูปรับตรุษจีนในกรุงเทพกันแบบใหม่แบบสับ บอกเลยว่าตรุษจีนปีนี้ไม่มีซ้ำใครแน่นอน จีนจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้าในงบหลักร้อยเท่านั้น แต่งออกมาก็คือลืมไปเลยว่าเคยเป็นคนไทย จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ Hi ฮิเดโกะนะคะ ช่วงนี้ก็คือใกล้ตรุษจีนเข้ามาทุกทีทุกที สายคอนเทนต์อย่างฮิก็คือไม่พลาดที่อยากจะเป็นพสจีนกับเขาด้วยเหมือนกัน แต่ปีนี้มัน สองพันยี่สิบห้า แล้วเธอ กี่เพ้ามันเอาไป เราต้องจีนแบบเต็มขั้นจัดเต็มเท่านั้น ซึ่งวันนี้จะไปจัดเต็มให้มันจีนยิ่งขึ้นมากกว่านี้ โดยการไปเช่าชุดแล้วก็ทำผมที่ Dragon Town ค่ะ ไปกันเลย
คือคนเยอะมาก พสไทยอยู่ที่นี่ประมาณแบบร้อยล้านคน อ่ะ เรากำลังจะเดินไปที่หน้าร้านนะคะ ร้านเช่าก็คือชื่อว่าร้านหัวมู่หลาน น่าจะเป็นร้านเดียวที่มีในย่านนี้ด้วย ที่หน้าร้านวันนี้นะคะ เขาจะเขียนว่ารับคิวสุดท้ายห้าโมงเย็น แล้วเขาก็จะมีให้สแกนเพื่อเรียกคิวด้วย ก็คือตอนนี้เราอยู่ในร้านนะคะ ก็คือคนเยอะมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะมีแจกคิวไปประมาณ เก้าสิบเก้า คิว แล้วก็ปิดรับคิวชั่วคราว แล้วก็ต้องรอรันก่อนว่ามันจะมีเปิดรับคิวเพิ่มไหม ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณบ่ายสามกว่าๆน่าจะใกล้ๆจะสี่โมงแล้วหรือเปล่า เขารับคิวสุดท้ายห้าโมงนะคะ ดังนั้นเราก็ได้แต่ภาวนาให้เขาเปิดรับคิวเพิ่ม พอฉันรอมานานแล้วฉันก็จะต้องเป็นให้ได้ อยากเป็นเจ้าหน้าพอสอจีนเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ แล้วเขาก็เปิดรับคิวรอบใหม่ คิวที่เราได้ก็คือคิวที่สี่ ก็คือกระโดดจากเก้าอี้ไปต่อเป็นคนที่สอง เธอฉันยังได้คิวที่สี่ ดังนั้นวันนี้เราต้องได้เป็นพสจีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีชุดไหนบ้าง อันนี้ก็คือเจ็ดร้อยเธอซึ่งอยากได้สีแดงหรือว่าสีสดใสหรือสีชมพู แต่ตอนนี้หาสีแดงสีชมพูไม่ค่อยเจอเลยอ่ะ เขาจะทำผมฟรีก็เดี๋ยวเรามาร์คชุดนี้ไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูราวหนึ่งด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นแบบสีเขียวเหนียวซับ สีฟ้า สีเขียว สีฟ้า สีอะไรดี และในที่สุดมันก็มีสีแดงให้เราดังนั้นเราจะเอาสีแดง เราไปรอเปลี่ยนชุดกัน อันนี้ก็คือเป็นชุดที่เราเลือกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอทำผมกัน และนี่ก็คือลุคพสจีนที่ถูกต้องจีนที่แท้ทรูที่ฮิตต้องการ แต่ว่าถ้าเราอยากสวยแบบฉบับพสจีนเลยนะคะ นอกจากเราเนี่ยจะแบบมีหน้าที่ขาวใสแล้ว ผมยาวสลวยแบบนี้แล้ว ซูมมาที่ผิวตัวด้วย ก็คือผิวตัวควรขาวกระจ่างใสให้เท่ากับใบหน้าด้วยนะ ฮีก็เลยมีตัวหนึ่งมาแนะนำนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ดียาเกรฟอัลฟาอะบูติน Whitening Body Lotion ก็คือฮีใช้มาแบบโอ้ยหลอดนี้น่าจะเป็นหลอดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ช่วยบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้น และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ที่เด็ดของมันก็คือมันช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดการเกิดริ้วรอย แถมยังมาพร้อมกับวิตามิน บี สาม มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ ใส่ double sunscreen มาด้วย มันสามารถปกป้องเราจากแสงแดดได้ด้วย ถ้าตอนกลางวันออกแดดได้เลย ตัวนี้แนะนำสุดๆ หน้าพร้อมผมพร้อมผิวพร้อม ชุดพร้อมขนาดนี้แล้ว เราไปหามุมถ่ายรูปรับตรุษจีนสวยๆ กันดีกว่า let's go
มาเริ่มที่จุดแรกกันเลยศาลเจ้าหน้า Dragon Town ให้ feel จีนแท้ โทนแดงเข้ากับตรุษจีนสุดๆ เป็นจุดที่ขอบอกเลยว่าห้ามพลาด
บังเอิญ
จุดที่ สอง ภาพวาดฝาผนังสไตล์จีน จุดนี้สวยไม่แพ้กัน ให้ feel เหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์จีนเลย จุดที่ สาม ร้าน Chum Kitchen ตกแต่งได้บรรยากาศจีนสุดๆ ยิ่งมาถ่ายตอนกลางคืนกับโคมแดงแบบนี้ ให้ feel พอสอจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆ แล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ อีกเยอะเลย ใครมายังไงก็ได้รูปสวยๆ กลับไปแน่นอน
โอ้ยปลื้มมาทุกคนรู้สึกว่าแบบเป็นผู้หญิงของฝ่าบาทแบบตัวเล็ก ผิวขาว ผมยาวสวย แต่เชื่อปะถึงเราจะเป็นพอสอไทยเราก็สามารถมีผิวที่ขาวสวย ผมยาวสุขภาพดี ไม่แพ้พอสอจีนได้ในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นด้วย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะพาไปดูให้เห็นกับตา ปะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Jazz Herbal ศรีนครินทร์นะคะ วันนี้ฮีจะพาไปบุกพิกัดไอเทมเด็ดที่จะทำให้เราเนี่ยมีผิวขาวสวย ผมยาวสุขภาพดีแบบพอสอจีนค่ะ ด้วยแบรนด์ไทยคุณภาพระดับส่งออกที่สำคัญราคาแค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้น ตามมาเลย และตอนนี้นะคะฮีก็มาอยู่ที่ Carebeau Pop Up Store ค่ะ ที่นี่ก็คือเขามีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายลายตาไปหมด ดูแลกันตั้งแต่เส้นผมหนังศีรษะผิวหน้าผิวตัวจรดปลายเท้าเลยก็มีนะ แล้วมาดูกันค่ะว่าวันนี้ฮีจะได้ไอเทมอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างฮีรู้จักแบรนด์ของ Carebeau อะอยู่แล้ว แล้วก็มีใช้สินค้า product ของเขาหลายตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าจะต้องเลือกแค่ สาม ไอเทมให้ผิวหน้าขาวใส ผิวตัวเนียนใส แล้วก็ผมสวยสุขภาพดีฮีแนะนำสามไอเทมนี้เลยค่ะ ไอเทมแรกขอป้ายยาอันนี้เลย อันนี้เนี่ยมันจะเป็น Carebeau Intensive Brightening Essence Serum เรียกง่ายๆว่าเซรั่ม Alpha White ตัวนี้ราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ช่วยในเรื่องของหน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำได้ดีค่ะอ่ะ แล้วเมืองไทยเมืองร้อนอย่างเราก็ต้องเป็นตัวนี้เลย ถ้าให้แนะนำ Deya Grape Alpha Arbutin ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโลชั่นนะ
และ Double Sunscreen ช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ด้วย มั่นใจได้เลยว่าไม่ทำให้ผิวหมองคล้ำ
และที่สำคัญตัวนี้ราคาหลักสิบ ราคาปกติเขาอะแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเธอ แต่มันได้แบบไซส์นี้เลย และถ้ามาซื้อที่บูธราคาลดไปอีกแค่ หกสิบ สิบสี่ บาทเท่านั้น หน้าก็ได้แล้วตัวก็ได้แล้ว ผมเรามันต้องดูยาวสวยสุขภาพดี ตัวนี้เลยเซ็ตแคบิวไบโอตินเขาจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะ แนะนำให้ซื้อยกเซตไปเลย จะช่วยดูแลในเรื่องของการทำความสะอาดหนังศีรษะ ผมแห้งเสีย ฟื้นฟูผมเนี่ยให้มันกลับมาดูสุขภาพดีนุ่มสลวยมากยิ่งขึ้น และตอนนี้ราคาเขาก็คือสุดจะปังมาก ตกอยู่ชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ถ้าซื้อแบบครบเลย สี่ ชิ้น ทั้งเซตเรียกได้ว่าบำรุง สี่ ขั้นตอนเนี่ยราคาเพียง ห้าร้อย บาทเธอ จะเห็นได้ว่าทุกตัวของแบรนด์แคบิวที่พูดมานะ ราคาหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเธอ และตอนนี้นะคะฮีก็อยู่กับน้อง เอ็ม ซี ของทาง Carebeau Pop Up Store นะคะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย สวยขนาดนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อ เอ็ม ซี มินนี่นะคะ มาจากบูธกิจกรรมจากแคบิว
ว้าว Energy ก็คือไม่แผ่วเลย
<laughs> ค่ะ
อ่ะ อันแรกคืออยากรู้มาก ๆ เลยค่ะ ที่มาจัดบูธเป็นอ่า Carebeau Pop Up Store แบบนี้คือ
ค่ะ
มันมีที่มาอะไรยังไงบ้างคะ
เราก็อยากเข้าถึงแล้วก็ใกล้ชิดลูกค้าให้มากยิ่งขึ้นค่ะ อยากจะให้คุณลูกค้าเนาะได้เข้ามาทดลองใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ค่ะ และอยากให้ลูกค้านะคะได้เข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมภายในบูธอีกด้วยนั่นเองค่ะ
Lifelong Beauty with Carebeau อันนี้มันคืออะไรคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นสโลแกนเนาะนะคะที่ทุกๆครอบครัวค่ะ ก็จะมีเรื่องเล่านะคะที่งดงามสวยงามค่ะ แล้วก็แคบิวก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะในทุกๆเรื่องราวของครอบครัวค่ะ ที่อยากจะมีส่วนร่วมนะให้ทุกๆครอบครัวนั้นมีความสวยงามนั่นเองค่ะ
ก็คือแคบิวจะเข้าไปเป็นแบบความสวยงามในชีวิตของทุกครอบครัวนั่นเอง
ใช่แล
อ่าโอเค
วค่ะ
มันมีส่วนลดพิเศษหรืออะไรที่พิเศษสำหรับลูกค้าที่แบบมาถึงบูธไหม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ นี่เลยกับเซตเคราตินคุณลูกค้าขานะคะ จากปกติค่ะชิ้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะลดเหลือเพียงชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
อืม
จะเป็นแชมพูทรีทเมนต์เซรั่มแล้วก็เป็น leave-on spray นั่นเองค่ะ สี่ชิ้นนะคะจากปกติที่จะต้องจ่าย ห้าร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ วันนี้ลดเหลือเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ซื้อผลิตภัณฑ์แคบิวครบ หกร้อย บาทขึ้นไปนะคะก็มีสิทธิ์เล่นเกมนะคะ เสี่ยง เซียมซีค่ะ นี่เล
อุ๊ย สายเสี่ยงโชคอย่างเรามันมันชอบอยู่แล้ว
ย ใช่แล้ว
แล้วถ้าใครที่มาบูธไม่ได้ แต่อยากได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่วนลดพิเศษต่างๆ จากทางแคบิวสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ไหมคะ มีไหมเอ่ย
มีค่ะ ก็ ไลน์ โอ เอ at carebeau Club ค่ะ
เลิศ เลิศมาก
<laughs> ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณมินนี่มาก
ค่ะค่ะ
ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า Carebeau Pop Up Store ในวันนี้จะทำให้ฮิเนี่ยได้อะไรไปบ้างนะคะ หรือว่าจะต้องแบบเสียทรัพย์รับตรุษจีนไปเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
และนี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือสิ่งที่ฮีตำมานอกจากสาม item แล้วก็ยังมีอื่นๆอีก แต่ต้องบอกว่าที่อยู่ในมือฮีอ่ะไม่ถึง หนึ่ง ใบเทาทุกคนไม่ถึง พัน บาทยังได้เยอะขนาดนี้ ใครอยากตามมาตามมาด่วนๆเลย และเห็นถุงแดงแบบนี้ สามารถซื้อเป็นของขวัญรับตรุษจีนได้นะจ๊ะ เพื่อให้คนทางบ้านของเราเนี่ยสวยรับตรุษจีนกันไปเลย วันนี้ก็คือกิจกรรมจัดเต็มทั้งวัน ได้เป็นพอสอจีน ได้ทำผมจีนเป็นครั้งแรกในชีวิต จัดเต็มตั้งแต่หัวจดเท้าและที่สำคัญได้รูปคอนเทนต์ตรุษจีนสวยๆด้วย ถ้าพูดถึงวันตรุษจีนเนี่ยวันตรุษจีนเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นวันปีใหม่ของคนจีน แต่รู้ปะว่ามันมีเรื่องใกล้ตัวที่เป็นข้อห้ามที่เขาห้ามทำด้วยนะ ในวันตรุษจีนถ้าไม่อยากซวยทั้งปี อย่าทำสิ่งนี้เด็ดขาดหนึ่งก็คือห้ามใส่ชุดขาวดำเพราะว่าเขาเชื่อว่าสีขาวดำเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความตาย ดังนั้นเนี่ยเราต้องใส่ชุดที่แบบสีสันสดใสโดยเฉพาะสีแดงนะจ๊ะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นสีที่แบบรับความเฮงเป็นสีแห่งความโชคดีจ้า แล้วข้อที่สองห้ามทำความสะอาดบ้านเด็ดขาด เพราะว่าจะถือเป็นการกวาดเงินกวาดทองกวาดโชคลาภออกไปจากบ้านของเรา และข้อที่สามห้ามซักผ้าเด็ดขาด จะถือเป็นการลบหลู่เทพเจ้าแห่งสายน้ำที่มาเกิดในวันตรุษจีนพอดี ข้อที่สี่ห้ามพูดคำหยาบห้ามร้องไห้ ไม่งั้นเนี่ยเราจะพบเจอแต่โชคร้ายทำให้มีแต่ความเสียใจแล้วก็เสียน้ำตาไปทั้งปี และข้อสุดท้าย ห้ามตัดผมหรือว่าสระผมเด็ดขาด เพราะว่าคำว่าผมในภาษาจีนเนี่ยมันไปพ้องเสียงกับคำว่ามั่งคั่ง ถ้าเราตัดผมออกไปหรือว่าสระผมเอาสิ่งสกปรกออกไปเนี่ยจะถือเป็นการแบบปัดโชคปัดลาภปัดความมั่งคั่งเนี่ยออกไปจากตัวเราดังนั้นห้ามทำเด็ดขาด เราเชื่อป้าสิ่งที่ได้ยินมาก็คือคนจีนบางคนเนี่ยเขาไม่สระผมนานถึง สาม วันเลยนะเธอ ดังนั้นเนี่ย <sighs> ขอตัวไปสระผมทำทรีทเมนต์ครั้งใหญ่ เพื่อให้ผมเนี่ยยังดูสวยนุ่มสุขภาพดีให้อยู่รอดครบ สาม วันด้วยเซตไบโอตินนี้เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆนะคะมีคำถามอะไรหรือว่ามีอะไรที่อยากรู้หรือว่าสงสัยสามารถเม้นถามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ ถ้าใครเนี่ยที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย เดี๋ยวจะมาพบกันใหม่กับ Hi Life Vlog นะคะ จะพาไปเปิดประสบการณ์ทำอะไรสนุกๆกันต่อ ต้องรอติดตามกันไว้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ร่างแหลกแล้ว